รับซื้อเหรียญร.5 ตราแผ่นดิน ขอต้อนรับ FC บรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ นี่คือเหรียญ กระสาบเงิน พระบรมรูป ตราแผ่นดิน ของร.5นั่นเองท่านผู้ชมเนาะก็เหรียญร.5นั่นแหละพูดกันเรียกกันง่ายๆเหรียญร.5นะฮะผลิตออกมาครั้งแรกเนี่ยถือว่ามากฮะในรูปแบบของ เหรียญร.5ไม่มีร.ศ.ท่านผู้ชมฮะเนี่ยที่วางอยู่เนี่ย เนาะเป็นแบบไม่มีร.ศ.เชื่อว่าหลายคนนะ แม้กระทั่ง RFC ที่ดูอยู่เนี่ยดูอยู่ในคลิปเนี่ยน่าจะมีเก็บ ติดตัวเก็บติดบ้านเก็บสะสม เชื่อว่าหลายคนน่าจะมีอยู่ฮะเพราะว่าเหรียญร.5ตราแผ่นดินแบบไม่มีร.ศ.ท่านผู้ชมแบบไม่มีร.ศ.แบบเนี้ย ตามข้อมูลนะฮะ ผลิตออกมามาก ผลิตออกมาเยอะก็ดูตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเขาไม่เยอะจริงๆเนี่ยเราคงจะไม่เห็นป.ปลามีสำหรับป.ปลาคนเดียวฮะก็มีประมาณนี้ก็ยังมีอีกนะเนี่ย ยังมีอีกนะแต่เป็นเหรียญที่ป.ปลายังไม่ได้วาง นะเนี่ย เหรียญร.5ตราแผ่นดินแบบไม่มีร.ศ.ท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาครั้งแรกเนี่ยร.ศ. 95แล้วก็ผลิตเรื่อยมาฮะเหมือนกับว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะฮะผลิตเรื่อยมาร.ศ. 95 96 97มาถึงร.ศ. 100ผลิตออกเรื่อยมาจนมาถึง1ร.ศ. 119ท่านผู้ชมก็ลองบวกลบคูณหารดูว่ากี่ปีฮะท่านผู้ชมนะ นั่นคือไม่ได้ผลิตแบบอื่นเลยเพราะว่าเป็นแบบไม่มีร.ศ.อย่างเดียวท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาแบบไม่มีร.ศ.อย่างเดียวเลยนะ ก็ถ้าเกิดว่าลองคำนวณเนี่ยน่าจะตกกี่ปีท่านผู้ชมฮะที่เหรียญรุ่นนี้ต้องผลิตใช้จ่ายในยุคนั้นเรื่อยมาเนี่ยนี่แหละเป็นเหตุให้ บอกว่าหาพบเจอได้ง่ายฮะ นะเพราะว่าผลิตออกมาหลายปีทีเดียวอ่ะ95 96ผลิตได้มาเกิดว่าผลิตสักยุคนั้นสักปีละ1 ล้านเหรียญท่านผู้ชมฮะ ยกตัวอย่างเนาะสัก1 ล้านเหรียญเนี่ย ก็ราวๆ20 กว่าปีนะ20 กว่าปีที่ผลิตออกมานี่ก็โอ้โห20 กว่าล้านถ้าผลิตเป็น10 ล้านเหรียญต่อปีแล้วท่านผู้ชมเนาะก็ลองคูณดูฮะฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้ก็เลย ตามข้อมูลนักสะสมก็เลยบอกเป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ง่าย เนาะหาพบเจอได้ง่าย พอถึงปีร.ศ. 2519 ก็เป็นปีสุดท้ายที่ผลิตแบบไม่มีร.ศ.ท่านผู้ชมฮะ เนาะหลังจากนั้นก็เริ่มมาผลิตแบบมีร.ศ.ฮะแบบมีร.ศ.นะท่านผู้ชมฮะปีแรกเลยก็จะเป็นปีร.ศ. 120 120 พอมา120เนี่ยก็ผลิตออกมาแบบมีรศอยู่ด้าน ใต้คำว่าบาทท่านผู้ชมฮะเนาะ ฉะนั้นแบบมีรศเนี่ย ก็ผลิตกันตั้งแต่รศ120 21 22 23 24 25 ไปสิ้นสุดที่ปีพศรศ2000รศ126ก็นั่นเท่ากับว่าแบบมีรศเนี่ยปีหนึ่งผลิตกันครั้งหนึ่งฮะรศ120ผลิตครั้งหนึ่งก็อาจจะมีสัก1 ล้านเหรียญไหมยกตัวอย่างพอมาถึงรศ121นี่ปาปามีให้ดูนะฮะ21อยู่ตรงไหนเอ่ยจะมีอยู่ FC ส่งมาให้ปาปาอยู่ เนี่ยรศ121เนี่ย ก็อีกปีหนึ่งแล้วก็พอมาถึงปีรศ122ก็อีกปีหนึ่ง แล้วก็มา23 24จนไปถึง26เป็นรศสุดท้ายเนี่ยแสดงว่าจากรศ120เนี่ย น่าจะผลิตออกมาไม่มากจนถึงรศ126ฉะนั้นเอาง่ายๆเลยเนาะคลิปนี้อ่ะแบบไม่มีรศนะฮะ ปอป่ารับซื้อก็ที่เรารู้กันอยู่แล้วท่านผู้ชมฮะตามสภาพฮะถ้าสภาพแบบนี้ก็ ราคา400บางเหรียญก็ถ้าสวยขึ้นมาหน่อยก็500อ่ะดูตามสภาพกันไปเนาะ เอาง่ายๆมาเริ่มจาก400ท่านผู้ชมฮะแบบไม่มีรศนะฮะปอป่ารับซื้อเริ่มต้นเหรียญละ400เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมามากท่านผู้ชมฮะเนาะ ผลิตออกมามากถ้าสวยหน่อยก็450 500แล้วก็ว่ากันไปฮะไปพูดคุยกับน้องแอดมินเดี๋ยวป้าปาจะมาช่วยดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่จะตกลงราคานะตอนพูดคุยรับงานก็เป็นน้องแอดมินเข้าไปเดี๋ยวป้าปาเข้ามาช่วยดูราคาให้อีกครั้งหนึ่งนะ โอเคนะฮะบางครั้งเหรียญท่านผู้ชมฮะถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ยังคมอยู่แต่ว่าเหรียญเนี่ย ผ่านการใช้งานอยู่ในระบบมาหลายปีจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นร้อยปีเนี่ยอาจจะมีขอบบิ่นขอบงอฉะนั้น เวลารับซื้อเหรียญเนี่ยนะ ช่องที่รับซื้อเขาก็จะดูรอบๆนะรอบทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังท่านผู้ชมฮะเนาะว่ามีบิ่นมีงอมีรอยขนแมวมีรอยถูกบิ่นถูกฟันมาเยอะไหมนะ ต่อให้เครื่องราชยังคมชัดท่านผู้ชมฮะนะแต่ตัวหนังสือหายไปอะไรหายไปยังไงหรือว่ามีรอยฟันอะไรเงี้ยนะก็ นั่นแหละราคาจะไม่สูงก็ตรงนั้นด้วยท่านผู้ชมฮะก็เข้าใจตรงนี้เนาะเอาง่ายๆว่าใครมีเหรียญรอ5ตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอแบบนี้ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยอ่ะปอปารับซื้อเริ่มต้นที่400 บาทถ้าหากใครคิดว่า ยังราคาถูกเกินไปก็เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าก็ยังมีบางคนบางส่วนบางท่านก็ยังทยอยส่งมาให้ปอปาอยู่ปอปาก็เปิด แบ่งปันให้นักสะสมไปเนาะก็เหลืออยู่ไม่กี่เหรียญอย่างเงี้ยใครที่มีนะก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะเริ่มต้นที่400 บาทสำหรับเหรียญที่ไม่มีรอสอ จากนั้นก็มาดูตามผิวของเหรียญกันไปเนาะหรือใครที่มีแบบรศนะฮะ เราจะไม่พูดถึงรศ121นะฮะเนาะเดี๋ยวจะคิดว่าปอปาไม่พูดถึงอ่ะโทษทีท่านผู้ชม120 120นั้นผลิตออกมาเป็นแบบมีรศจารึกรศบนหน้าเหรียญเป็นครั้งแรกเนี่ย คาดว่าจะผลิตออกมาน้อยก็เลยหาพบเจอได้ยากกว่ารศ122จน121จนไปถึง126เนี่ย น่าจะผลิตออกมาเยอะกว่า120เพราะว่าคาดกันว่า120เป็นผลิตออกมาแบบมีรศเป็นปีแรกน่าจะผลิตออกมาน้อย ก็เลยหาพบเจอได้ยากอ่ะเราราคาเนี่ยสูงลิบเลยท่านผู้ชมสำหรับ120ปอปาไม่ขึ้นภาพนะ แต่ว่าพอมา121เนี่ยหาพบเจอได้ง่าย121 122 125เนี่ยท่านผู้ชม ยังหาพบเจอได้ง่ายกว่า120เป็นอย่างมากเลยเนาะเอาเป็นว่าถ้าแบบมีรศก่อนแล้วกันเนาะปอปารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาทขึ้นไป นะอันนี้ก็ดูตามสภาพก็เหมือนกับแบบไม่มีรศแหละรับซื้อ400 บาทขึ้นไปนะแบบไม่มีรศก็รับซื้อ400 บาทขึ้นไป แต่ถ้ามีรศเป็นรศ121 122 126 125อะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็ค่อยมาปรับปรุงทีหลังแบบมีรศที่ปารับซื้อ500ขึ้นไปนะแต่ต้องเป็นสภาพที่มองคมชัดแบบนี้ท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นสภาพเลอะเลือนจัดเลยจนมองไม่เห็นมีรอยผุรอยกร่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น1 2อะไรก็ตามนะฮะ ก็ว่ากันตามสภาพครั้งหนึ่งฉะนั้นก็เก็บรักษาเหรียญไว้ให้ดีนะฮะเนาะเก็บรักษาเหรียญกันให้ดี คลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อแล้วก็ มารีวิวเหรียญร.5 ตราแผ่นดินให้ดูเพราะมีหลายคนบอกว่าหาพบเจอได้ยากมากนะก็บอกว่าทำไมราคาไม่สูง ปอปาก็จะบอกนะจะมาบอกกล่าวว่าใช่ฮะ บางคนบางท่านเนี่ยหาพบเจออาจจะหาพบเจอได้ยากอาจจะไม่ได้สะสมมาตั้งแต่ต้นๆไม่ได้เป็นนักสะสมแต่แรกๆใช่ไหมฮะอาจจะพบเจอได้ยากฮะแต่คนที่เขามีจริงๆท่านผู้ชมมีกันเป็นร้อยๆเหรียญพันๆเหรียญอันนี้ปอปาพูดถึงนักสะสมนะเขามีกันเป็นพันๆเหรียญร้อยๆเหรียญนะฮะ ฉะนั้นก็ ต้องยอมรับความจริงนะว่าคนที่เข้ามาสะสมใหม่ๆเนี่ยนะก็จะหาพบเจอได้ยาก แต่ราคาซื้อขายราคาซื้อเข้าในวงการนักสะสมเนี่ยท่านผู้ชมก็อยู่ประมาณนี้แหละนะพอเขาซื้อเข้ามาเขาก็ต้องมาแบ่งปันมาขายออกเพื่อเอากำไรนะ การค้าบอกกันตรงๆเลยไม่ว่าค้าขายอะไรฮะนะจะเป็นพ่อค้าแม่ขายในตลาดนัดก็เหมือนกันก็คงต้องมาเอากำไรใช่ไหมของดีราคาก็จะสูงไป เป็นเรื่องธรรมดาอ่ะของที่คุณภาพต่ำราคาก็ต่ำตามประมาณนั้นนะฮะ โอเคเนาะ นี่นะแบบไม่มีรศท่านผู้ชมราคาจะอยู่ประมาณนี้นะ รับซื้อกัน400ขึ้นไปใช้คำว่า400ขึ้นไปนะแต่ก็ไม่สูงมากนะท่านผู้ชมนะไม่สูงมากนะ โอเคนะฮะแล้วก็มาแบบมีรศก็อ่ะเริ่มกัน121 125 122ก็ปารับซื้อเหรียญละ500ขึ้นไป ประมาณนั้นราคาก็มาตกลงกันถ้าตกลงกันแล้วยังไม่พอใจในราคาก็เก็บเหรียญของท่านไว้ก่อนแต่ก็ เข้ามาพูดคุยนะส่งรูปเหรียญมาตกลงมาประเมินราคากันดูกันก่อนเนาะถ้าคิดว่าพอขายได้ราคานี้ก็สามารถติดต่อช่องของปาได้นะฮะเรามีช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ที่หน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะคลิปนี้ ปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญพระบรมรูปตราแผ่นดินเหรียญร.5นะฮะหรือถ้ามี เหรียญที่เกิดปลอมมีการ ปั๊มผิดพลาดอะไรยังไงก็เดี๋ยวปอปาจะ มาส่งข่าวเชื่อว่าเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนราคาไหนนะฮะถ้าเป็นรูปแบบที่วงการนักสะสมเล่นหาเนี่ยรับรองว่าราคาค่อนข้างจะสูงท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเหรียญที่ ยังไม่มีใครเจอในรูปแบบปั๊มผิดพลาดสักเท่าไหร่เท่าที่ปะปาสังเกตดูอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ปะปามาประกาศรับซื้อเหรียญร.5ตาแผ่นดินแบบไม่มีรศ แล้วก็แบบมีรศ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ฮะสวัสดีครับ